ปีละกาเรามาปีละกาจบปีวอกต่อปีละกาปีละกาอย่างที่บอกปีนี้เป็นปีชงตรงๆ
ครับ ครับ
100% เพราะหมายถึงปีละกาชงและปะทะกันมากที่สุดอย่างเมื่อต้นปีก็ได้บอกไปแล้วว่าวิธีแก้ไขนะคะก็
ครับ
คนที่ปีชงก็ไม่ควรไปร่วมงานศพหรือหลีกเลี่ยงได้
อืม
ก็หาสิ่งทับทิมหรือมันจะมีวิธีการอื่นที่เขาจะช่วยแก้ไขได้ในการที่จะไปงานศพอย่างเช่นเอาใบ
ครับ
เอาคงอธิบายยากทางโทรศัพท์โอเคไม่เป็นไรเอาสิ่งทับทิมแล้วกันนำติดตัวไปเพื่อพรมแล้วก็ล้างหน้าก่อนที่จะกลับบ้าน
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็เสริมดวงร่วงแก้ปีชงต่างๆก็ไปไหว้เทพไทยเสเอียะทำบุญไถ่ชีวิตบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยไหว้พระเก้าวัดหรืออะไรก็ตามแต่
อ่า ครับ
ก็ไปทำตามตรงนั้นได้ ตามที่ได้แนะนำไปแล้วเมื่อตอนต้นปีนะคะ
อืม ครับ
เพื่อไม่ให้เสียเวลาต่อไป การงาน
การงานเป็น
ของคนปีละกา ในปีละกาครึ่งปีหลังในการงานให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาหากต้องมีการเซ็นสัญญา
ครับ
ข้อตกลงใดๆก็ ควรระมัดระวังหรือถ้าหากมีโอกาสหาคนที่ร่วมไปเซ็นสัญญาด้วยคือไปช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบช่วยกันตรวจเช็คก็หาคนปีมะโรงปีมะเสงหรือปีฉลูไปช่วยได้ก็ยิ่งดีเพ
อืม ครับ ครับ
ราะ3ปีนี้จะช่วยเสริมทำให้เกิดความรอบคอบมากยิ่งขึ้น ในระยะนี้เรื่องความคิดความอ่านอาจจะเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นเสมอๆหากคิดไปแล้วก็
ครับ
คิดจะทำโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ก็อย่าเพิ่งรีบร้อน
ครับ
เร่งในการดำเนินการ หรือเร่งรีบในการนำเสนอผู้ใหญ่ชะลอสักนิดหนึ่ง เอามาตรวจสอบควรชะมักแล้วนำมาตรวจสอบก่อนอีกรอบเพื่อความมั่นใจจะได้ไม่ผิดพลาดระวังคำพูดให้คิดก่อนพูดเสมอๆระวังปากเสียงจนเกิดเลือดตกอายังออกได้ควรพูดให้น้อยฟังให้มาก
อืม ครับ อืม
อันนี้เมื่อต้นปีก็ได้แนะนำไปแล้วเหมือนกันอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา
ครับ
ให้ระวังเรื่องคดีความเรื่องหนี้สินใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาในทุกเรื่อง
ครับ ครับ
การเงินนะคะการเงินของคนปี
อืม การ
นี้
ราคาเป็นไงครับ
การเงินเข้ามาไม่แน่นอนไม่สม่ำเสมอ
อืม
ทำให้หมุนเงินไม่ค่อยทัน จะได้เงินมาจากผู้หญิง เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เงิน
โอ้
ทำอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงหรือประสานงานติดต่อเกี่ยวกับผู้หญิงอาจจะเป็นแม่เป็นเจ้านายผู้หญิงหรือผู้ร่วมงานผู้หญิงหรือบริวารที่เป็นผู้หญิงก็ได้
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าปีนี้ หากอยากจะทำงานเสริมแนะนำเลยนะคะ เห็นดวงดาวมันเด่นขึ้นมาเรื่องของการออนไลน์
ครับ
สามารถทำได้ ทำงานอดิเรกเพิ่มเติมจากงานประจำเป็นงานออนไลน์เช่นหรือจะทำ พาร์ทไทม์ที่จะทำเกี่ยวกับว่าขายน้ำขายน้ำชากาแฟน้ำโซดาน้ำอัดลมออนไลน์ก็ได้
อืม
คือคนอื่นโพสต์แล้วเขาก็ นั้นแหละขายไม่ได้แต่พอคนปีระกาโพสต์ขายได้แล้วขายได้ดีด้วย
อืม อืมอืม
เช่นอาจจะเอาน้ำ อัดลมไปโพสต์ขายใน
ครับ
Shopee Lazada หรือลงไปใน TikTok ไปโพสต์ว่าเอาน้ำอัดลมอันนี้ผสมกับอันนี้แล้วกินแล้วอร่อยนะ
ครับ อืมอืม
อยู่ๆกลายเป็นขายได้แล้วขายได้ดีขึ้นมานี่คือโชคของคนปีระกา
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ลูกค้าที่ได้ก็มักจะเป็นลูกค้าที่เป็นเด็กหญิงสาววัยรุ่นสั่งซื้อเข้ามาแล้วก็สั่งซื้อซ้ำอีก
ครับ
แล้วก็ขายได้ดีขายได้เยอะด้วยแนะนำเลยนะคะเผื่ออยากจะเสริมอาชีพหรือทำอาชีพเสริมให้มีรายได้เพิ่มจากงานประจำหรือถ้าหากว่าใครตกงานอยู่ก็แนะนำเลยค่ะ
โอ้ อืม อ่า
เปิดเลยค่ะขายออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับน้ำทั้งหลายสารพัด น้ำอัดลมน้ำชาน้ำกาแฟน้ำ
อืม
จะเอาน้ำมาผสมกันให้มันเกิดความแตกต่างกันเกิดขึ้นหรือเป็น น้ำอัญชันมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วแต่ทำได้ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะ
ครับครับ
น้ำหวานทั้งหลายค่ะ สุขภาพเนี่ยแนะนำคนปีระกาควรเข้าโรงพยาบาลตรวจเช็คสุขภาพเสียไปจ่ายตังค์ให้หมอฟาดเคราะห์เสียเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ไปจ่าย โรคประจำตัวที่เคยรักษาแล้วหายไปก็มีโอกาสวนกลับมาใหม่ได้แล้วก็มีอาการปะทุหนักยิ่งกว่าเก่าด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้รีบไปตรวจสุขภาพเสีย
ครับ อืม โอ้ ครับ
อย่านิ่งนอนใจนะคะสำหรับคนปีระกา ควรไปไหว้ไท่สวยเอี๊ยะเพื่อแก้ปีชงอันนี้ต้นปีก็ทำไปแล้วถ้าหากว่ากลางปีมีโอกาสจะไปอีกรอบหนึ่งก็ไป
อ่า
สามารถไปไหว้ทุกเดือนได้ก็ดีแล้วก็ไปไหว้พระราหูสะเดาะเคราะห์ปัดเคราะห์ขอโชคขอลาภนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับพระราหูนี่ก็ธูปดำ12ดอกเทียนดำ2หรือ8ดอกไม้สีดำดอกกล้วยไม้สีม่วงก็ได้ แล้วก็จัดอาหารดำไป12อย่างมีไก่ดำแซมไส้ปลาดุกย่างเฉาก๊วย องุ่นดำข้าวเหนียวดำขนมเปียกปูนเหล้าเชียงชุนองุ่นดำถั่วดำ
ครับ
คือ ของดำทั้งหมดแต่เป็นของดำหรือจะเป็นไวน์ดำก็ได้แต่เป็นอาหารที่สุกและสามารถทานได้เลยงาดำเมล็ดแตงโม
อ่า
ไข่พะโล้ไข่สมุนไพรกาแฟดำสาหร่ายดำไข่เยี่ยวม้าสีดำอันนี้ของดำน้ำดำทุกอย่างใช้หมดนะเป๊ปซี่โค้กแฟนด้า น้ำหวานสีดำอะไรเนี่ยล้วนใช้ได้หมดขอให้เป็นสีดำนะคะและให้ได้12อย่างแล้วก็ตั้งไหว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะถ้าหากไหว้เนี่ยให้หลัง
โอ้
หลัง2 ทุ่มไปแล้วนะคะ ไหว้พระราหูถ้าตั้งไหว้ที่บ้านแต่ถ้าไม่ได้ไหว้ที่บ้านก็จะไปวัดขุนจันทร์ก็ได้ค่ะหรือจะไปวัดอะไรนะ
ศีรษะทอง
วัดที่อยู่ วัดศรีสะทองที่อยู่นครปฐมก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้วิธีไหว้พระราหูก็ได้ส่งเข้าไปในไลน์ให้ ทางมิสเตอร์เฮาและมิสเตอร์เฮาไปโพสต์ให้ ผู้ฟังได้เลย
อ๋อครับครับ
แล้วก็ ตั้งนะโม3จบสวดคาถาถ้าบทย่อก็ข้าพุทธปันธุธรรมะค่า12จบ แต่ถ้าบทเต็มก็ อย่างที่ส่งไปให้แล้วกันโอเคมันยาว
อ๋อครับครับ
มีคำกล่าวคำถวายคำไหว้แล้วก็คำอธิษฐานก็ตามที่ส่งไปไว้ให้ก็เดี๋ยวไปโพสต์เอาขึ้นไปแล้วกันเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าสำคัญเลยพอไหว้เสร็จก็อย่าลืมลาอาหารออกมาลาอาหารก็สิงสังมังคลยาจามิที่เราลากันทั่วไปแล้วก็ให้สวดบทย่อของ พระคาถา บูชาพระราหูก็ข้าพุทธปันธุธรรมวคะอีก12จบแล้วจากนั้นก็ให้หยิบอาหารทุกอย่างขึ้นมารับประทานหรือตักขึ้นมาทานอย่างละนิดอย่างละหน่อยทั้ง12อย่างเปรียบเสมือนเราเป็นเพื่อนกับพระราหูขอพระราหูเมื่อเราเป็นเพื่อนกันแล้วพระราหูท่านจะได้เข้ามาช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่เป็นพรรคพวกกันแล้วเรียกว่า กินเพื่อให้เหมือนกับว่าพวกเดียวกันนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งแล้วเมื่อกินเสร็จแล้วเป็นพวกแล้วเวลาที่จะช่วยเหลืออะไรพระราหูเขาก็ช่วยได้เต็มที่เหมือนกับเพื่อนช่วยเพื่อนประมาณนั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารที่ไปบูชาต้องเป็นอาหารที่สุกพร้อมกินแล้วทุกอย่าง
อ๋อ
ทิศที่ให้โชคแล้วก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือเลขที่ให้โชคก็129สีที่ให้คุณก็เป็นสีแดงหรือสีแดงเลือดนกก็ได้
อ๋อ
สุขภาพลืมสุขภาพไป
อืม
สุขภาพของคนปีละกาให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังปวดหลังปวดบ่าปวดขาปวดกระดูกเกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับคอท้องข้อนิ้วต่างๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ภายในครอบครัวช่วงนี้อาจจะไม่
อืม
ค่อยได้เจอกันเพราะว่า
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วคนในครอบครัวมีจิตสาธารณะชอบออกไปช่วยเหลือสังคม
อืมอืม
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านชอบทำงานอาสาสมัครหรือช่วยเหลือเช่นเป็นกรรมการหมู่บ้านหรือถ้าไม่ได้เป็นก็ออกไปช่วยหมู่บ้านเขากำลังจัดทำความสะอาดเก็บทำความสะอาดรอบหมู่บ้านก็ออกไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือออกมาช่วยงานสังคม
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
เกี่ยวกับงานกิจการงานสังคมต่างๆข้างนอก นั่นแหละค่ะคนในครอบครัวก็เลย
ครับ
ช่วงนี้บ้านค่อนข้างจะเงียบเหงาเพราะ
อืม
คนไม่ค่อยอยู่บ้านกัน
ครับ